สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีอีกครั้งนะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็กลับมาพบเจอกับคุณครูกันเช่นเดิมเลยนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์กันเหมือนเดิมเลยค่ะ เอ๊ะวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันดีนะ เราลองไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะเรียนรู้เรื่องจำนวนที่มากกว่าและน้อยกว่าอยู่หนึ่งนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะเด็กๆ เราลองมานับเลขกันก่อนนะคะ หนึ่งถึงยี่สิบ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สุดท้ายค่ะ ยี่สิบ นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างแรกในวันนี้กันนะคะ จำนวนที่มากกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่งนะคะ เรามาดูตัวเลขกันค่ะ สิบ จำนวนที่มากกว่าสิบอยู่หนึ่งคือจำนวนใดคะเด็กๆ จำนวนใดเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ จำนวนที่มากกว่าสิบอยู่หนึ่งคือสิบเอ็ดนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยนะคะ เราลองไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เรามาดูข้อนี้กันต่อเลยนะคะเด็กๆ จำนวนที่มากกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่งเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวเลข สิบสอง จำนวนใดที่มากกว่า สิบสอง อยู่หนึ่งคะ จำนวนใดคะเด็กๆ ครูให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ จำนวนใดเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ จำนวนที่มากกว่า สิบสอง อยู่หนึ่ง คือ สิบสาม นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยนะคะ ไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับตัวอย่างข้อนี้นะคะ จำนวนที่มากกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่งนะคะ ตัวเลข สิบสาม จำนวนที่มากกว่า สิบสาม อยู่หนึ่ง คือตัวเลขใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ จำนวนที่มากกว่า สิบสาม อยู่หนึ่ง คือตัวเลข สิบสี่ นั่นเองค่ะเด็กๆ เราลองไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างนี้กันต่อเลยนะคะเด็กๆ จำนวนที่มากกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่งนะคะ ตัวเลข สิบสี่ จำนวนที่มากกว่า สิบสี่ อยู่หนึ่ง คือตัวเลขใดคะเด็กๆ ตัวเลขใดเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ จำนวนที่มากกว่า สิบสี่ อยู่หนึ่ง คือตัวเลข สิบห้า นั่นเองค่ะ เราลองไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ จำนวนที่มากกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ตัวเลข สิบหก จำนวนที่มากกว่า สิบหก อยู่หนึ่ง คือตัวเลขใดคะ ตัวเลขใดเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ จำนวนที่มากกว่า สิบหก อยู่หนึ่ง คือตัวเลข สิบเจ็ด นั่นเองค่ะเด็กๆ ยากไหมคะ สำหรับจำนวนที่มากกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่ง ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ เราลองไปทำโจทย์ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ตัวอย่างต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของจำนวนที่น้อยกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่งนะคะ จำให้ดีนะคะ รอบนี้จะเป็นจำนวนที่น้อยกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่งนะคะ เรามาดูตัวเลขกันค่ะ สิบสอง ตัวเลขที่น้อยกว่า สิบสอง อยู่หนึ่ง คือตัวเลขใดคะ ตัวเลขใดเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวเลขที่น้อยกว่า สิบสอง อยู่หนึ่ง คือตัวเลขที่ สิบเอ็ด นั่นเองค่ะเด็กๆ ยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆไม่ยากนะคะ เราลองไปทำตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ เราจะมาต่อด้วยตัวอย่างนี้กันต่อเลยนะคะ จำนวนที่น้อยกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่งนะคะ ตัวเลข สิบห้า จำนวนใดที่น้อยกว่า สิบห้า อยู่หนึ่งคะ ตัวเลขไหนเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวเลขที่น้อยกว่า สิบห้า อยู่หนึ่ง คือ สิบสี่ นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยนะคะ เราลองไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างข้อนี้นะคะ จำนวนที่น้อยกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ตัวเลข สิบแปด น้อยกว่า สิบแปด อยู่หนึ่ง คือตัวเลขใดคะ ตัวเลขไหนเอ่ย ถูกต้องนะคะ ตัวเลขที่น้อยกว่า สิบแปด อยู่หนึ่ง คือตัวเลข สิบเจ็ด นั่นเองค่ะเด็กๆ เราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยนะคะ เราจะมาดูข้อสุดท้ายในวันนี้กันนะคะ สำหรับจำนวนที่น้อยกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่งนะคะ ตัวเลขค่ะ สิบเก้า น้อยกว่า สิบเก้า อยู่หนึ่ง คือตัวเลขใดคะ ตัวเลขไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ ตัวเลขที่น้อยกว่า สิบเก้า อยู่หนึ่ง คือตัวเลข สิบแปด นั่นเองค่ะเด็กๆ ยากไหมคะสำหรับจำนวนที่น้อยกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่ง ยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมเอ่ย เราลองไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ได้เวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะเด็กๆ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนพัฒนาคณิตศาสตร์เล่มที่ห้านะคะ รูปร่างหน้าปกก็จะเป็นสีม่วงนะคะ เด็กๆอย่าหยิบผิดเล่มนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำอยู่ในหน้าที่เท่าไรกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดของเด็กๆจะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบสี่ มีสองนำหน้าสี่นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นรูปภาพน้องแมวไหมคะที่ทำกระถางต้นไม้ล้มเห็นไหมเอ่ย เราจะมานับจำนวนตัวเลขตามขั้นบันไดกันนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะ แล้วเด็กๆมาดูแบบฝึกหัดข้างล่างกันนะคะ เขียนจำนวนที่มากกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่งนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะสำหรับจำนวนที่มากกว่านะคะ มากกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่ง ตัวอย่างแรกนะคะ สิบสอง จำนวนที่มากกว่า สิบสอง อยู่ อยู่หนึ่ง คือจำนวนใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือตัวเลข สิบสาม นั่นเองค่ะ เด็กๆก็เขียน สิบสาม ฮินดูอาราบิกลงไปตรงนี้เลยนะคะ ต่อไป เราจะมาดูข้างล่างสุดเลยนะคะ เขียนจำนวนที่น้อยกว่า จำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่ง รอบนี้จะเป็น จำนวนที่น้อยกว่านะคะ อยู่หนึ่งนั่นเอง เราจะมาดูตัวอย่างกันค่ะ สิบเก้า น้อยกว่า สิบเก้า อยู่หนึ่ง คือตัวเลขใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ น้อยกว่า สิบเก้า อยู่หนึ่ง ก็คือตัวเลข สิบแปด นั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนที่เหลือนะคะ เด็กๆลองฝึกทำดูด้วยตนเองนะคะ ถ้าคนไหนที่ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอามาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ คุณครูจะรอเด็กๆค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเด็กๆ คุณครูจะถามเด็กๆว่า เราเรียนรู้เรื่องอะไรกันคะ ถูกต้องค่ะ วันนี้เราเรียนรู้เรื่องจำนวนที่มากกว่าและน้อยกว่าอยู่หนึ่งนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนของตัวเองให้ดีๆนะคะ คุณครูมีฝากหนึ่งเรื่องค่ะ เวลาที่เด็กๆจะออกนอกบ้าน เด็กๆอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วย เพราะว่าคุณครูการเป็นห่วงเด็กๆ อนุบาลสามทุกๆคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ ไว้เจอกับคุณครูการได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ